ใส่บาตรวันจันทร์ค่ะ วันนี้มีข้าวยำปักใต้นะคะ แล้วก็มีแกงเลียงข้าวเปล่า แล้วก็มีผัดเผ็ดถั่วฝักยาวมะเขือเปราะค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่า มี อันนี้ข้าวเปียกเหนียวดำน้ำกะทิค่ะ แล้วก็ขนมโบราณขนมคนทีค่ะข้าวเหนียวปิ้ง แล้วก็มีดัชมิลคีค่ะ แล้วก็มีเล็กตาซอยแบบไม่หวานนะคะเพื่อนๆอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัย มีกินมีใช้ตลอด มั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะ ไปค่ะไปใส่บาตรกันเลยนะคะ
จัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ สาธุ สาธุดีค่ะเพื่อนๆ คลื่นเงียบค่ะ นิ่งค่ะวันนี้น้ำทะเลนิ่ง ถึงยอดเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ
เดินลงทางนู้นกัน
วันนี้มีคนมาเดินเยอะค่ะเพื่อนๆ ถึงยอดเขานะคะ สวัสดีวันจันทร์ค่ะ นี่ค่ะถึงยอดเขานะคะ ถึงจะลงทางนี้นะคะ ทางนี้ขาขึ้นมันจะชันค่ะเพื่อนๆ แต่วันนี้จะลงอย่างมีเพื่อนนะคะ มาค่ะ มาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ลุย ได้ไรแล้วเพื่อน
ตำลึง
ตำลึง <laughs> ไอ้ยา ได้ตำลึงเป็นกำกำเลยนะ ซอสซอส ปลอดซ่านผิด ปลอดซ่านผิดนะเพื่อนนะ เอาไปทำไรอะวันนี้
แกงจืดหมูสับ
<laughs> เก่งจืดมูซับเบอ <laughs> ว่างเละไอ้เพื่อนเนี่ยต้นขี้เหล็กนะคะหญิงก็เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เพื่อนๆนี่ค่ะยา เป็นยาระบายค่ะบำรุงหัวใจบำรุง
เนี่ย
ตับบำรุงไตไส้พุง
โอ้โห นี่นี่ต้นขี้เหล็กนะคะเพื่อนๆ หญิงเพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะ
สงขลาฝั่งนาที กลิ่นสารพิงยังตรึงเตือน แสงเดือนเตือน ตรึงใจ สนแกว่งไกว ดูแสนงาม เรือลำน้อยลอยตามหน้าน้องงามลาหอยหา เสียงสน กระซิบสัญญา ฝากหน้าผา ให้เตือนใจ สั่งรักพี่ไว้ น้องมอบใจ ให้อะไรหา พี่ไม่ลืมสงขลา
เพื่อนๆที่กรมหลวง วันนี้มีแดดค่ะ แดดเปรี้ยงเลยค่ะเพื่อนๆนะคะที่กรมหลวง ยังไม่เจอเด็กๆเลยค่ะชนมพี่เต้ เต้ลูก อืมชนมชนมชนม น้องชานมผู้อ่อนโยนของแม่ มาแล้วเหรอลูกพี่เต้เล่นกับน้องเบาๆนะอย่าเล่นแรงนะลูกนะเต้ ชนม ชนมชนมชนม ชนม